สวัสดีครับ วันนี้ผมบิ๊กนะครับจากร้าน Stealth Garage นะครับ อยู่กับรถ Kia Carnival KA4 ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ วันนี้ผมมาติดตั้งงานระบบ Android นะครับ สังเกตที่จอเนี่ย ตัวกล่อง Android ตัวนี้เนี่ยจะทำงานผ่านระบบ Apple CarPlay ของรถนะครับ โดยงานติดตั้งเนี่ยจะถูกซ่อนกล่องไว้ในรถนะครับ แล้วก็ส่วนระบบไฟเนี่ยจะใช้ฟิวส์ตรงรุ่นนะครับทำให้ไม่กระทบกับประกันรถนะครับ พอเข้ามาสู่หน้าเมนูนี้นะครับ ก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ เช่น Music Video Bluetooth เนี่ยสำหรับลูกค้าที่ใช้โทรศัพท์เนี่ยสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ที่แอปตัวนี้นะครับ แล้วก็ในกล่องเนี่ยก็จะมีแอปพื้นฐานมาให้เลย อย่างเช่นตัว YouTube Google Map อี เอส ไฟว์ Explorer นะครับ ที่เราใช้งานหลักๆ Spotify หรือว่าจะเป็น Netflix หรือแอปดูทีวีก็มีมาให้นะครับ สามารถใช้งานแสดงผลทั้งจอหน้าและจอหลังนะครับสำหรับรุ่น อี เอ็กซ์ และ เอส เอ็กซ์ แอล นะครับ ส่วนระบบกล้องเนี่ยก็ยังทำงานใช้งานได้ปกติไม่รบกวนระบบเดิมนะครับ เดี๋ยวเรายกตัวอย่างกันที่ YouTube นะครับ เนี่ยครับ มาถึงใน YouTube เราสามารถกด play ได้เลย
Oh my god
ถือว่าใช้งานได้ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่มีครอบครัวนะครับ มีเด็กๆที่ต้องการดูการ์ตูนดู YouTube พร้อมกันในการเดินทางนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆครับ ที่สำคัญคือติดตั้งแล้วไม่กระทบประกันรถด้วยนะครับ เราสามารถกด back ออกไปที่หน้าจอหลักเราไปใช้งานแอปพลิเคชันอื่นๆได้เลยครับ จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ